ดา หทัยรัตน์น้อยใจเป็นนางเอกไม่ดัง เรียกได้ว่าจับเรื่องไหนก็ปังสำหรับดา หทัยรัตน์ผู้จัดมือทองแห่งช่องสามพระรามสี่ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องอย่าลืมฉัน ตามรักคืนใจ คลื่นชีวิต สมัยเป็นนางเอกความดังก็ประมาณนึง แต่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงสาวหน้าตาออกลูกครึ่งที่ติดลิสต์ว่าสวยในยุคนั้น ยังไงก็ต้องมีชื่อของพี่ดา หทัยรัตน์อยู่ด้วย ปัจจุบันอาจไม่ได้เห็นผลงานการแสดงของเธอแล้ว แต่นั่นอาจจะเป็นเจ้าตัวเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัดละครเต็มตัว เรตติ้งในฐานะผู้จัดละครแบบเต็มตัวก็คือเรื่องสามีตีตรา เรื่องนี้เข้มข้น พลิกบทบาทกันทั้งนางเอกอย่างแอนทองประสม ให้มาเล่นเป็นสาวเจ้าอารมณ์ ขี้เหวี่ยงขี้วีนสุดๆ ส่วนนางร้ายในเวอร์ชันนี้ได้ธัญญามาเล่น จนตีบทแตกกระเจิง จำได้ว่าเมื่อปี สองห้าสี่สี่ ที่ละครออนแอร์ ละครเรื่องนี้ดังมากจริงๆ ในปีเดียวกันหลังจากจบเรื่องสามีตีตราไป ละครเรื่องทางผ่านกามเทพ ซึ่งได้พระเอกสุดฮอตอย่างแอนดริวเกรกสัน มาเป็นป๋าดันให้กับสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องสามได้ทันที เรื่องนี้ทุกคนอินหนัก หลงรักคุณไตรภพกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนอยากจะเป็นนางเอกแทนสาวเจนี่ด้วยซ้ำ ในปี สองห้าสี่เก้า เรตติ้งแรงไม่หยุดก็ต้องเรื่องนี้ ซึ่งพี่ดาได้เลือกพระนางเป็นแอนทองประสม จับคู่กับเคนธีรเดชเป็นครั้งแรก เรื่องนี้ประสบความสำเร็จมาก ได้รางวัลทั้งนักแสดงนำชาย นักแสดงนำหญิงจากหลายเวที รวมถึงบทละครยอดเยี่ยม และผู้กำกับอย่างพี่แอล อำไพพรจิตไม่งง ก็ได้รางวัลด้วยเช่นเดียวกัน ปีถัดมาละครไทยส่งเรื่องพระจันทร์สีลุงมาเบียดสู้ ซึ่งเรื่องนี้กระแสนั้นแรงมาตั้งแต่ยังไม่ออนแอร์ เพราะได้ทั้งหนุ่มบีข้ามช่องมาแสดงเป็นพระเอกประกบคู่กับสาวแอปเป็นครั้งแรกอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว เฮดไลน์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ